แต่กินแต่เฮ็ดนะไปหาบ่ได้
เฮ็ดดอกเดียว
เฮ็ดดอกเดียว
ดอกใหญ่
แฮะ บานละจูมแม่
เฮ็ด พร้อม
ใช่แล้วแม่
บานละจูมแม่
เฮ็ดบวกดอกตูม
เฮ็ดปวกตูมนะ
งัวมันบานแม่
เฮ็ดปวกจูมเอ้ยดอกบานแม่
สวัสดีครับพี่น้อง
อันไปหาแต่ทางบ้านอาจารย์สินะกะ ได้คนละดอกกับไอ้หลักไอ้หลักได้ดอกบาน
กินหมูกระทะนะคะวันนี้หมู
คุณแม่ก็ได้ดอกจูได้
จุ่มปลาจุ่ม
สบายดีพี่น้อง
คนละดอกเท่านั้นได้
มาเด้อพี่น้อง
น่าจะ
พี่น้องกิน
อ้าวคุยแต่โดนเลย
สามัคคีก็ร่วมกันเองพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
คือคนละสีว่ะ
เอาบุญเสร็จมาแม่
<laughs>
แม่
เอาลงเลยเอาลงเลย
อันนั้นมันขับพูดแม่
ถ้าลูกกับอีกเป็นสีหนึ่งนะบ่แม่น
อย่ามาจับลง
แม่จะมา
สีเดียวกับของคุณอาเลยนะ
อันแต่ขับพูดมอยลูกพี่เอาลงมาพี่
คนละสีกันเลย
ไปเอาลงไปทางได้
หนูเหลือง
อืม
เปิดมักอย่างมัก
เห็ดเค็มในบ่เอาบ่
นุ่มเป็นสีเหลือง
ได้
จะพาเอาลงไหมเฮ็ดเค็มนะ
ไปเลยไปเลย
คุณอาก็เป็นสีขาว
ผสมละห้าเนาะ
เอาผักขึ้นก่อน ผักสุก
โอ้ย อิจฉากล้องชัดมาก <laughs> โอ้ย
พี่โน่บอกขั้วครบนะ
ขออนุญาตเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้อง
น้ำซุป
กินสุกอะไรนะจ๊ะ
โทรศัพท์รวมมาจากหมอซะ
โอ้ยแต่แซ่บเด้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อจ้าหมูจ่อมาเด้อ
พี่น้องเอ้ยกินนำกันเด้อกิน
อีแม่
น้ำกันเลยจ้
สามัคคีโดย
แม่ สองเคยอีแม่นะเฮ็ดตัวโลละ500กิโลตัวละ5
า
บาท
อย่าไปขุดเด้แต่ว่ามื้ออื่นหนูสิไปเวียกหนูก็บ่ไปขุดนำแหละ
แล้วมันก็อยู่มาได้แล้วดอกปลาเหรอที่รอตัวหาบาท
ขอบคุณอะไรเด้อพี่เด้อเนาะที่ยังอัน
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ยังคิดเห็นน้องสาวน้องชายบ้านหลังสีเขียวอยู่พุ่นน่ะฝากคิดถึงทุกคนด้วยเด้อ
ขาน้อยก็มาบ่ทันถ้าขาน้อยก็สิไปหาเฮ็ดบวก
เออ
ฝากคิดถึงน้องบอยด้วย
เพิ่นอยู่
คุณอามื้ออื่นไปหาขุดแม่กิโลคุณอา
เที่ยว
อ๋อ
จ้า
ตัวละ5 บาทเลยนะ
ฝากคิดถึงทุกคนด้วย
ไปทางไหนคะ
ไม่รู้
เอ้า
คิดถึงเด้อพี่เที่ยว
<laughs> หนูไม่รู้ค่ะ
มาโซมากินน้ำกันเด้อ
มันก็สิถ้าก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะโลหาบาท
คัน
โดยโอ้ยอยู่บ่ได้
ไปจะคือก็ได้
เขาขายยังไงแม่น้องเทนตัวละบาทพี่ให้ตัวละ5
เลย
บาทเลย
โอ้ยอยากไปขุดเดี๋ยวบ่ได้ไล่กันจัก 50 โตก็ยังใครเนาะ
มันก็อยู่บ่ได้แล้วพี่น้องค่ะ
หาที่โตกับหาเจ้าหาเจ้าหาที่เนาะ
ไปเข้าบักอ้วน
เราเสียจะโต
เรา
เดี๋ยวไป
บอกเอาลายดอกแม่แต่ซองเคยไปคุยแล้วก็ว่ากัน
โอ้ยให้แต่ซองเคยโอ๊ตเลยฮาวคุณอาว
โอดเลยค่ะ
<laughs> เคยสามโอ๊ตเลย
เลยสามหมดแต่เลี้ยงหมูเฮ้ย
โอดเลย
ไปย่างให้เฮ็ดกับประมาณ7ขาปลูกขาลูกเลยแม่
บ่มานแม่เอ้ย
สบายดีป่ะลูก
อาชื่อเพื่อนเขาเคยมันมาน่ะขน่อยมานำมือเดียวนั้นเขาบ่เต็มตา
บ่
โดย
เจ้าไปแต่เจ้าเดี๋ยวชวดตามมาชวด
หัวตา
อิ่มแล้วนะ
น้ำน้ำ
หือมาแต่ไสบัดนี้
ไปแล้วมือเดียวผัดบ่ได้
โดย
ตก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 เบิ่งน้องนั่นละ
น้ำมาเด้อ น้ำมาเด้อ
มาเด้อบ่ามาเด้อ
ทุกใช้มันบ่มานะขน่อยแล้วว่ะ
น้ำมาเด้อน้ำ
แม่น
ตัวมา
ถูกขี่แสดงไปหัวแล้วบ่เลิกไปแล้ว
มาแล้วพี่น้องพูน เฮ้ย
ยังอ้วนมันคือส่วนลวดแท้มาแล้วสิยิบของเขาโลด
อาจารย์หยัง
มันบ่เห็น
ไอ้หนาวมึง
มันบ่เห็นพอ
กะย่าเอาล่ะวะ โอ้ย
เอาผ้าลงได้ไหมให้นะเฮ้ย
ฟาด
มาพี่ฮะมาพี่มา น้ำมาพี่
อีแม่เอาผ้าลงได้ไหม
มาเพราะว่าสิยิบของเขาแล้วอีแม่ หัวอีแม่นี่เบิ่งเด้อ
พี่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 
โดย
จ้าตัวมือแปะๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมาบ่เห็น
พูน
ไปดีพี่น้อง
ออกมาบ่เห็นพอมาบ่สนใจ
เด้อพี่น้องเนาะ ทุกคนพี่น้องเอ้ย
คนนั่นแหละ
นี่
อามีนแม่อามีนแม่
มาเลยมานั่ง ข้าง
แล้วกล้องสูง
จังงาน
แล้วผมเลยเนาะ
ตูเป็นยังไงบอก
แน่นอน
นี่เลยไปเอามาเลยบ่
เอามาอันหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
จังมีจังอ่านบ่ได้เบิ่งนะเห็นอันเดียว
ทาง มีสี่อัน
เคยลาไปหนึ่งหรือเปล่า
มีสามอยู่แล้วเหรอ
ไปเอามาเรื่อย
สามเหรอ
อืมทางกองมีตั้งสี่อันโมเมนต์บ่
ประตูจนบูด
นี่มานั่งนี่
ไปนั่งนะไปนั่งนะมีนี่ไปถ่ายคลิปกัน
เนาะ
อีเดียวเอ้ยร้านน้อยเจ้าหน่อยจังว่าเป็นนะพี่เด้อ กินนมกะเก่ง
นั่งลงลูก
กินเบิด
นั่งครับ
มือหนึ่งสามสี่แพ็คกินนมนะ อีแม่เอาพังลงแม่
นมออกมาดูบักนมบักปูนะ
มามาลูกจาน้
เรา
เดียวพอ
นี่น่ะตาทำ
ำออกออก
พ่อแม่
มาค้ำบูคนนี้
สองเคยไปเยี่ยมเพชรในเดือน
นี่มานั่งขายเลยมั้ย มันก็หาย
กูละเป็นโจ๊ก
เก่าขึ้นมัน
แม่บ่แม่
แม่
มองปกินนี่ไหม หามองปกินไหม
มองมามองมองเวนพอมองพอกินไปไตมาวะ
เออเพิ่นพอเพิ่นไป
มันสิว่าพอซิงคือบ่มากินน้ำหมูนะแม่
อืม เพิ่นบ่เห็นพอเพิ่นเด้ พอกินเข้าใจ
นะนี่มานั่งขาย
โอ้ยน้องกู้ล็อกขาหลุด
แม่ป้าสูบและ
ของหนูหรือเปล่า
ถูกนะ
บอกลูกสาวอยู่มั้ง
ของหนูหรือเปล่า
ชั่วโมงหนึ่ง
สรุปจะได้ของหนู
ไปมันก็เสียลาดีจ้ะ ดีแม่เบิดสุขุสุคนเดี๋ยวมาจะขอไปกินสบายดี
แหมพอได้คือกินทองคำอีนี่อีนมกินทองคำ
เออนมนะ ป่าได้มองอยู่หรือป่าเนี่ย
มันขีดเขาเลย แต่น้องออกมาดูไม้ถูนะ
ตะเขียบอีแม่อีแม่น้องตะเขียบเด้อบักเสืออย่าไปเล่นกับมันมีแต่แล้วนะ
มันมีเม่นหรอกอะ
เฮ็ดอยู่
เอาไปไหนเอาไปไหน
เอาเลยเอาเลย
หนูต้องกินกับข้าวเท่านั้นจึงอยู่ท้อง
นี่มาจับเอานี่มาจับ
กินแล้วก็สิลวกไปแล้วก็พอเพี้ยน
เลยมานั่งขางนี่
มานั่งดิ
แม่
โดย
นมออกมา
กระเทียน
นมออกมา
เอาใหม่ถูทางที่ตัวเองเพิ่ม
พอได้มันคือดงแดงดงแดงเนาะตอกพอได้บ่
บ่อยากให้มาคำน้อยมานั่ง
แม่กิน จำในแตงโมมาจนดิ่นซาเดี๋ยวนี้
เนาะ เก็บแขกเก็บไว้
ไอ้เขาไปนั่งเฮียกันนิดนะลูก
โอ้ย
เห็นไหม
มาทำนม
นี่ก็แม่หมูเนาะหมูเนาะ
นั่งลงนั่งลง
ใครจะเอาปลาเนี่ยมันจะลงให้นะ บ่บ่
เด้อพี่น้องมาเด้อ
ไอ้น้องกินปลาอะไรเนี่ยจะได้สลาดเนาะ
แซ่บหน่อยไอ้บ่
บ่หายอีกวะ
โอ้ย
เอ๊ะบักเสือ
บ่หายไปเลย
ยังก็แม่
พัน
ลอง
ออกมาคเดียวเหนือเต็ม
ตอนนี้
ยอดจะถอดออกในเสื้อกันยาวละร้อยเอ้ย
ลูกเคยเจ้าเลยหั่นหมู
นะถอดออกในห้อง
ในพริกเลยว่านี่
เจ๊ตอนวันพาลัย
แม่แล้วมาตะกัวถึงแม่ลูกกินน้ำค่ะนางตักกระโลด
ถอดเสื้อกันยาว
สาสุดบอกไม่ให้นางตักเลยพี่น้อง โอ้ยสมุนแท้
ไม่อยากจะชุดนางตักครัวค่ะ
จะกินอิ่มบ่
ซองคนเมียเขามือไปดุตัด เออ เหมือนใส่เป็นอย่างห่วงงั้นไป
มันอิจฉา
อย่าไปเบียดครับผม
อร่อยปะเนาะ
อย่ามาแม่
แต่ที่เอื้อแล้วโลกเป็นหนังนะ
แม่เจ้าคุณนางกล้าค่ะบ่
อย่ามาให้มันเขากันโลด
เจ๊
เบียดมันมาแน่
เจตันกำลังสิมาแล้วนี่ ว่า
กลัวสิกินอิ่ม ลูกกี้ก็ไปได้มาวันนี้
บูบู
เป็นหลาน10,000เซ่ หลานแสน10,000เซ่ละมาหน่อยเนี่ย มากับไทยเรา
เลี้ยงก็เจ๊เลี้ยงมา
เขาถึงเองบ่
ฮะเรือนหนึ่งละ100,000
บ่น้อยมาแต่พอกินนมเลยน้อย
บริเรียนเรียนมา
เละ
อร่อยบ่ฮัม
นะ
หมู
โดย
ร้านแบบนี้แม่ก็บอกหลาน จดหมายของคุณ
ลองกินหน่อย
ไปล้างนี่เพื่อจะ
ได้ปลานะเบอร์ละ
พริกแม่เสร็จ
เดี๋ยวเอาต้นดำๆนะมึงกินนะ
นี่จะ
ปลาไม่รู้นี่จะลง
เนี่ยอีรถเอา
นี่ตัวดำๆมาออกก่อน
เอาใส่จานมาไปลูกกินเลยไปลูกไปกินทำไมกับไป
เทลงมา
เทลงเนี่ย
ไอ้กินกัน
หลังมาพาคุณเอา
ปลาลงก็กิน
โอ้กินหรอกได้เลยมันกิน
ต้องกินมือเลยอ่ะ
อ้อนซุปเลยค่ะที่บอกน้อยจัง
เอาพักลงไปต้มเลย
เอาพังลงมาอีกเนี่ย
ลงเลยจ้า
อย่ามาบังกล้องนะ
คือว่าไว้ให้หน่อย
นะโม
มาพังทอดหน่อย
บ่เต็มเลย
หมูนะ
ทานเลย
เราอ่ะ มันยังมีจะโตที่สี่แต่ว่า ทยอยเอามาแบบ2 3 4
เออก็ได้กันนั่นแหละไม่ว่ามื้อนั้นมื้อนี้
ปลาจะลอยได้อยู่มันเด้อ
เรา เยี่ยมมาเมื่อวานไปเอามันเลย
คนหันปลา
พวกมวยแม่
ใจ
นมออกมา
จะเอาใหม่ซื้อ
แล้วว่าอย่างยิ่งค้ายเราบ่ได้ขายเด้ว่ามันถ่ายอยู่ว่ะนี่มาตัวใหญ่เด้ว่ะ เจ๊ ย่านว่าอย่างยิ่งจะขายเบิดแบบมันนะมีคลิปจะขายคลิปนึงนะ
ไปเคยไปเอาเถอะทองละสามมา
เป็นยังว่าแม่ของมันเนาะว่ะ
เค็มไม่เอาเอาแต่ผัก
พริกได้ไหมพริกได้ไหม
ผักลง
อันนี่มันใหม่เลยว่าตัวนั้นน่ะสองสามตอนนะ
กินหมูเอาปะ
อันนั้นมัน
เดี๋ยวมิ้นเอาให้น้องแล้วลูกหลาน
พี่แม่มาทำน่ะเอาพอได้นะลูกเอาพอได้
สองตอนนะ
พี่เอามา
เออนั่นแหละ
อ่ะเสียดให้มัน เสียดให้ละกี่มาก็ออกแล้ว
โอ้ยโน่หิวแห้งเลยนะจะมาว่าอย่าง
มันยังมาซุกจัง
มันตก
อีแม่
อันนี้เอากระดาษเนี่ย
อีแม่เสิร์ฟน้ำไม่ได้เพราะว่าลูกเบิดงบแล้ว
อันนี้นี่สี่โมงเนี่ย
น้ำดื่มทางล่างเด้อ
กระดาษที่ให้เด้อเรียกไอ้นุ่มกินน้ำมันเด้อไอ้เจ้าเด้อ
อันนี้จะน้ำเย็นดีกว่า
เก่งเก่งเก่ง
เก่งแค่นี้
น้ำแข็ง
บ่อยากลูกกินละ
ยำแหลกเด้อ
ส่วนแจงใช่
อยากไป มันกิน
อันนี้เอาไหมอ่ะ
ปลานิ่นเขาเลี้ยงมันกินปลานิ่นมันบ่กินนะกินหลาย
เดี๋ยวกินน้ำกันตามบัวเมีย
เอา
น่ะเหี่ยปากเลย
นี่มาแล้วมาแล้ว
ส่วนน้องกูนี่บอก
ฮะ ก่อนเลยทิมมันถึงมาแล้วตัวนั้นน่ะ
เอาไหมลูกน่ะผิดหมด เมื่อไหร่ก่อนมันถือกี่มาเลย
จ้าเพิ่น
ว้ายเดี๋ยว
โอ้ไข่มัน หากันว่าสิกินมันกับผิกเอา
ทิมไปไกลๆลูก
คุณเดี๋ยวคุณอาปลาลงบักหลายไปใส่บัดว่า
เออเอาไปพัก
อีบ้ามันเปื่อยเพิ่นละบ่
บ่ได้เอาตอนเด้อ
เชื่อแล้วนี่นะ ใส่เบิด
โอ้ย
ปลาบ่เห็นถูก
กว่าต้ม
เอามาเบียดเอื้อย
เอามันจะอยู่น้ำกัน
นางอิงตั้งเกียนลูกยางทิ้งกัน
ลง
เหงื่อจนเต็มหัว
ยางทิ้งกันอย่าดึงผมเอื้อย อย่าดึงผมเอื้อยลูก แทงกันเห็นแต่ว่าอย่าดึงผมกัน อย่าดึงผมเอื้อย
แทงเลยเด้อ
เห็นเอื้อยลูก จุ๊บกันเห็นแต่จุ๊บกัน
จุ๊บจุ๊บ
มันหมูนะมันใหม่มันไหน
นี่แม่แม่
ออกมาแม่มันหมูไหนโน่กินโน่นาไอ้โน่
หัวมัน
เดี๋ยวจอยนะกินโน่บ่ต้องย่าง เนาะ
หามหาม
มา
ก่อนก่อน อย่าเห็ดเอื้อยเบิ้ง เบิ้งลูกมา
บีจ้าบีเอาออก
กระถางใหญ่มากเลยแต่กินเสือชามเสือแล้วก็หมูกระทะนะ
มาขนาด
เดี๋ยวตะเบนไปเอาผู้อื่นเลยเลย
เอาไปละ
สี่โตเบิดมือวันคาน
ดูหลาสิ ดู
เอาไปนะ
เดี๋ยววันคานเราจะโทรหาไอ้ บ่โทรจะขึ้นไปหาลูก
เอาบ่
บอกไปเจอวันที่แปดรู้จักว่า มื้อนี้สิ้นยังได้ไหม
บ่มันสิดับแล้วบัด
มันนี้ วันนั้นซีน
จะขัน
มีแต่ดับแต่บานเบิดเดือนอีก
จะขันเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดาว
มันหาเพราะ
ยังไม่ได้กินจะคำพี่น้องเลย
สิหายได้ก็แปดคำมึงได้นี่
กินเก่า
ประมาณ
มัน11 12บ่
ใกล้แล้วสิแม่
ใกล้แล้ว
จะคำ
บอกว่าคุณกับประหัดนี่แหละ
บ่แม่น11บ่มื้อนี้
กันหอดที่เอื้อย
10บ่บ่ฮอดก็10
ทำลงหากระซุก หากระวัน
เฮาว่าแม่
โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็สิเก็บบรรยากาศไว้ที่นี่แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อกินหมูกระทะนำกันนะคะ
11กับ 12 คืออีแม่
กินปลาจุ่มนำกันแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบกันขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
สาธุ